สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีเกมทบทวนพยัญชนะภาษาไทยมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง เสียงคอ คอ หมายถึงเสียงพยัญชนะของข้อไหนคะ จับเวลาค่ะเก่งมากค่ะ เสียงคอก็คือเสียงของตัวคอควายนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ขอ ขอ ถูกต้องค่ะ เสียงขอก็คือเสียงของตัวขอไข่นะคะ ต่อไปค่ะ ทอ ทอ ถูกต้องค่ะ เสียงทอ หมายถึงเสียงของตัวทอทหารนะคะ ต่อไปค่ะ ลอ ลอ เก่งมากค่ะ เสียงลอก็คือเสียงของตัวลอลิงนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ปอ ปอ ถูกต้องค่ะ เสียงปอ ก็คือตัวปอปลานะคะ ข้อต่อไปค่ะ ตอ ตอ ถูกต้องค่ะ เสียงตอ ก็คือตัวตอเต่านั่นเองนะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ นอ นอ ถูกต้องค่ะ เสียงนอ ก็คือเสียงของตัวนอหนูนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ชอ ชอ ใช่แล้วค่ะ เสียงชอ ก็คือเสียงของตัวชอช้างนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ฮอ ฮอ ถูกต้องค่ะ เสียงฮอ ก็คือเสียงของตัวฮอนกฮูกนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ยอ ยอ ถูกต้องค่ะ เสียงยอ ก็คือเสียงของยอยักษ์นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเล่นเกมของคุณครู และสามารถทำถูกต้องครบทุกข้อหรือเปล่าเอ่ย สุดยอดไปเลยค่ะ เด็กๆขา เด็กๆอย่าลืม อ่านทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกด้วยนะคะ แล้วเปิดเทอมเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ